ก็เสียดายนิดนึงครับที่พาทีมเก็บชัยชนะไม่ได้ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังด้วยครับผมเดี๋ยวผมกลับมาแก้ให้ได้ครับ
ถึงวันนี้จะแพ้แต่ก็ไม่มีใครไม่รู้จักหมอนทองแน่นอนครับพี่
ก็เสียใจได้ครับแต่อย่านานครับ
การผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าเรามาสู้กันใหม่ครับปีหน้าถ้าเกิดพวกผมลงแข่งฝากมาเชียร์กันเยอะๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ
กดดันมากครับวันนี้ ยังไม่ภูมิใจเท่าไหร่ครับ วันนี้มันต้องแชมป์ครับ ขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านครับ เดี๋ยวปีหน้าผมมาสู้ใหม่ครับเดินหน้าต่อลุยครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ครับแฟนๆขอบคุณมากครับ
ถึงจะไม่ได้แชมป์ก็ผมว่าก็ได้ใจคนทั้งประเทศครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจครับอยู่ทางบ้านครับ แล้วก็ในสนามครับ ก็ตื่นเต้นครับ ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับเป็นการเตะบอลที่ครั้งแรกที่มีคนมาดูเยอะขนาดนี้เลยครับผมก็รวบรวมสมาธิครับให้อยู่ในเกมมากที่สุดครับข้อผิดพลาดวันนี้ผมก็จะกลับไปแก้ไขครับแล้วเจอกันปีหน้าครับ
ก็ได้อยู่ครับ ผมก็เสียใจครับ ที่เอาชัยชนะกลับบางน้ำเปรี้ยวไม่ได้ครับ
อยากบอกอะไรเพื่อนๆไหมครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันเล่นมาถึงถึงจุดจุดๆนี้ได้ครับผมก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับ
พูดถึงความทุ่มเทของเราในปีนี้หน่อยได้ไหม
เต็มร้อยเสมอครับไม่ได้ลงสนาม ผมก็ทำสุดหัวใจที่ผมทำได้ครับเดี๋ยวปีหน้าผมกลับมาแน่ครับปีหน้าฝากเชียร์หมอนทองด้วยนะครับพวกเราจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ
ก็เสียใจครับที่พาทีมเอาแชมป์ไม่ได้ ไม่ค่อยตรงแบบที่เราซ้อมกันมา ก็เต็มที่แล้ว แต่ผลมันออกมาเป็นอย่างนี้ ก็เกมวันนี้ก็ดูเดือดประมาณหนึงครับ แต่วันนี้พวกผมก็สู้เต็มที่ครับก็กลับไปซ้อมกลับไปพัฒนากันใหม่ครับปีหน้าเรายังเล่นอีกครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงครับ
เยอะครับคนเยอะตกใจรู้สึกตกใจตื่นเต้นเนี่ยที่มีคนมาเชียร์เยอะขนาดนี้ก็อยากขอโทษอาจารย์ครับที่เอาแชมป์กลับไปบางน้ำเปรี้ยวไม่ได้เดี๋ยวพวกผมกลับมาใหม่ครับพวกผมจะไปพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ครับ
วันนี้เสียใจมากครับที่ไม่ได้เล่นแต่ว่าเชียร์เพื่อนๆสุดหัวใจเลยครับก็สู้เต็มที่แล้วครับแต่ว่าผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับกันนะครับปีหน้าเราจะกลับมาใหม่ครับจะกลับไปแก้ไขให้ดีกว่าเดิมครับก็ยินดีกับแชมป์นะครับอบจชัยนาทครับวันนี้เป็นเกมที่สนุกมากครับฝากหมอนทองไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับ